เขาไม่ให้หยุด
อืม
เขาเลยแบ่งปันน้ำใจมาให้ผม
อ๋อ
วันนี้เขาบอกว่าให้ลงต่อ
ครับ
ก็ผมเลยไม่อยากขัดศรัทธาวันนี้เขาท้าผมเขาบอกว่า ถ้าคุณทำเลขเข้าสองตัวบนงวดนี้เขาจะให้หนึ่งแสนบาท
โอ้
ผมเลยรับคำท้าของเขาครับ
โอ้ครับผมนะครับนี่ก็คือ
ครับ เขาบอกว่าถ้าเข้าสองตัวเขาให้เลยหนึ่งแสนบาท
อ่ะ
พอดีเขาบอกว่าถ้าผมที่แรกผมว่าผมจะไม่ลงพอดีเขาบอกว่าให้ลงคือว่าอยากให้แบ่งปัน เขาบอกว่าเลขไม่เยอะเขาบอกว่าถูกไม่ถูกไม่ว่ากันแต่เขาบอกว่าขอให้ลงผมเลย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
มือนี้นะครับเด้อนะครับเรามีนัดกันกับคนศรีสะเกษนะครับหลังจากที่คนศรีสะเกษท่านบอกว่าท่านจะงดวางแนวทางนะครับในรัฐบาลนะครับงวดงวดนี้นะครับผมแต่ทาง เอฟ ซี นะครับผมนะครับให้ทางช่องนะครับตามคนศรีสะเกษอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับคนศรีสะเกษท่านก็มาลงให้อีกครั้งนะครับผมนะครับอ่ะนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้คนศรีสะเกษนะครับเราก็ยังคงเป็นแนวทางเด้อท่านผู้ชมนะครับเรายังคงเป็นแนวทางในการนำเสนอนะครับคนศรีสะเกษก็เป็นแนวทางเช่นเดียวกันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับนี่คือสถิติเก่าของคนศรีสะเกษนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับท่านให้สามสิบเก้านะครับมาออกสามสิบแปดนะครับถือว่ายังเฉียดเฉือนอยู่นะครับท่านการันตีแนวทางมาเลยว่าถ้าสามสิบแปดไม่ออกท่านจะหยุดวางแนวทางนะครับแต่ทาง เอฟ ซี นะครับผมนะครับขอร้องให้ทางช่องนะครับผมนะครับให้นำคนศรีสะเกษมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเราก็ได้โทรไปปรึกษากับคนศรีสะเกษทางคนศรีสะเกษท่านก็อนุเคราะห์แล้วก็ได้มาแบ่งปันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเนาะนะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้คนศรีสะเกษอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าหากว่าสอบเข้าเราก็เตือนต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราโทรหาคนศรีสะเกษนะครับว่าท่านจะมีแนวทางตัวไหนอย่างไรนะครับให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเตรียมสมุดและปากกาเตรียมจดไปพร้อมๆกันเลยนะครับผมนะครับไปรับชม
สวัสดีครับ
ครับผมครับสวัสดีครับผม นะครับคนศรีสะเกษครับพอดีตอนนี้บันทึกเทปแล้วนะครับผม
อ้าว ใช่ครับ
ครับขออนุญาตบันทึกเสียงได้ไหมครับผม
ได้ได้ได้ครับได้
ครับขออนุญาตบันทึกเสียงนะครับ
ครับ
ครับสำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะคนศรีสะเกษนะครับให้แนวทางมาสามสิบเก้านะครับอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับท่านให้มาสามสิบเก้านะครับท่านบอกว่าถ้าสามสิบเก้าไม่มานะครับท่านจะหยุดวางนะครับแต่ทาง
ใช่ครับ
เอฟ ซี นะครับผมนะครับขอเข้ามาเยอะนะครับคนศรีสะเกษท่านก็เลยได้มาวางอีกครั้งหนึ่งในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับครับคนศรีสะเกษครับผมนะงวดของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้คนศรีสะเกษมีความมั่นใจยังคงเหมือนเดิมหรือไม่อย่างไรครับ
ครับคืออยากชี้แจงให้ เอฟ ซี ให้เข้าใจก่อนนะครับ
ครับผม
ที่ผมบอกว่าผมจะหยุดที่ว่าจะหยุดคำนวณแล้วจะเกิดหยุดแบบว่าไม่ออกสื่อนะครับ พอดีมี เอฟ ซี จากญี่ปุ่น
ครับ
กับคนไทยนั่นแหละครับ
ครับ
เขาไม่ให้หยุด
อืม
เขาเลยแบ่งปันน้ำใจมาให้ผม
อ๋อ
วันนี้เขาบอกว่าให้ลงต่อ
ครับ
ก็ผมเลยไม่อยากขัดศรัทธาวันนี้เขาท้าผมเขาบอกว่า ถ้าคุณทำเลขเข้าสองตัวบนงวดนี้เขาจะให้หนึ่งแสนบาท
โอ้
ผมเลยรับคำท้าของเขาครับ
โอ้ครับผมนะครับนี่ก็คือ
ครับ เขาบอกว่าถ้าเข้าสองตัวเขาให้เลยหนึ่งแสนบาท
อ่ะ
พอดีเขาบอกว่าถ้าผมที่แรกผมว่าผมจะไม่ลงพอดีเขาบอกว่าให้ลงคือว่าอยากให้แบ่งปัน เขาบอกว่าเลขไม่เยอะเขาบอกว่าถูกไม่ถูกไม่ว่ากันแต่เขาบอกว่าขอให้ลงผมเลยขออนุญาตบอก เอฟ ซี ของแอดทุกคนว่าผมขอโทษนะที่ว่าผมว่าจะไม่ลงแต่พอดี คือคนเราก็ ยังไงเนาะเขามีน้ำใจให้เราก็ต้องมีน้ำใจตอบ
ครับครับผมแต่สำหรับงวดที่ผ่านมาคนศรีสะเกษให้สามเก้านี้ก็ถือว่า
ครับ
ยังเฉียดเฉียดอยู่นะครับคนศรีสะเกษถ้า
ครับเขาบอกว่าเขาเขาได้เลขวิ่งเขาได้เลขวิ่งแสนกว่าบาท
เอฟซีซื้อก็ อ๋อครับใน
ครับ
ในจุดนั้นเราไม่ขอเอ่ยถึงนะครับเนาะในส่วนนะครับผมเราสนับสนุน
ครับใช่ครับใช่ครับใช่ใช่
การซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับ
ครับ ใช่
ครับสำหรับคนศรีสะเกษจะมาวางแนวทางในงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้จะมีกี่ชุดกี่หางหรือลักษณะการวางของคนศรีสะเกษงวดนี้จะเป็นแบบไหนครับ
พอดีงวดนี้ผมขอเป็นสองชุดแค่นั้นเองครับแอด
เป็น
ขอเป็นแค่ตัวกันหนึ่งตัวและตัวเต็งหนึ่งตัวหนึ่งแต่ล่างคือฟันตัวเดียว
โอ้ครับผมนะครับแล้วแล้วแล้วตัวเด่นหลักสิบยังคงเหมือนเดิมหรือไม่อย่างไรครับ
ครับ ครับเหมือนเดิมตัวเดียวเหมือนเดิมครับ
ให้ ครับให้เขียนคำว่าเด่นหลักสิบเนาะ
ใช่ครับเด่นหลักสิบ
ครับเด่น หลักสิบนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับท่านผู้ชมอ่ะครับเด่นหลักสิบครับพร้อมครับเด่นหลักสิบตัวไหนครับ
พร้อมยังครับ แปดตัวเดียวครับ
แปดตัวเดียวเลยอ่ะแปดตัวใหญ่ๆเลยวงกลมให้ด้วยนะครับ
ครับ จับคู่
จับคู่
สองแปดหนึ่ง
สองแปดหนึ่ง
แล้วตัวกันมันแปดสอง
ตัวกัน กันแปดสอง
คือให้ให้ทำเป็นสองหางก็ได้คือสองแปดสองนี่ก็ได้ครับง่ายดี
ครับผมจับคู่สามตัวนี้คือสองแปดหนึ่งถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับ
ตัวกันคือแปดสอง
ใช่แล้วตัวเด่นที่สุดก็คือแปดหนึ่งไม่ต้องกลับนะครับบอกไม่ต้องกลับ
เด่นเด่นที่สุดคือแปดหนึ่ง
ใช่ครับ
ไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับถ้ากลับคนนั้นก็เสียตังค์เหมือนเดิม
นะครับผมท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวเรามาเขียนกระดาษมาอีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อกี้นะครับตัวหนังสือจะเล็กไปมีมีแค่นี้ป่ะครับอาจารย์
มีแค่นี้ครับส่วนล่างก็ฟันให้ตัวเดียว
ครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับผมนะครับล่างตัวเดียวล่างตัวไหนครับ
ครับ เก้าหกครับ
ล่าง เก้าหก
ครับแต่ตัวนี้คือให้กลับ
ตัวนี้ให้กลับด้วยเนาะ
ใช่ครับกลับ
เก้าหกหกเก้าอ่ากลับให้เลย
ใช่ครับแค่นั้นเอง
ครับเขียนให้เลยเนาะนะครับ
ครับ
เด่นหลักสิบเด่นหลักสิบแปดบนอย่างเดียวใช่ไหมครับอาจารย์
อย่างเดียวครับมีตัวเดียว
เด่นหลักสิบ แปดบน จับคู่สองแปดหนึ่งกันแปดสองถูกต้องไหมครับ
ถูกต้องครับ
บนใช่ไหมครับ
บนครับ
นะครับเด่นแปดหนึ่งนี่ก็บนเช่นกัน
ใช่ครับไม่ต้องกลับ
ครับไม่ต้องกลับเนาะนะครับ
ล่างหนึ่งเก้าตัวเดียว
ล่างหนึ่งเก้าตัวเดียวนะครับ นะครับท่านผู้ชม ชัดเจนเนาะ ตัวหนังสืออาจจะไม่ใหญ่เท่าไหร่เด้อนะครับแคปนะครับผมท่านผู้ชมนะครับแคปเลยนะครับผมแคปได้เลยนะครับ นี่ก็คือตัวเลขของคนศรีสะเกษนะครับท่านให้มาในงวดนี้นะครับผมเด่นหลักสิบแปดบนตัวเดียวนะครับสำหรับจับคู่นะครับสองแปดหนึ่งนะครับกันนะครับแปด สองนะครับผมนะครับกันแปดสองเด่นแปดหนึ่งนะครับอ่ะท่านผู้ชมแคปหน้าจอได้แคปเลยเด้อนะครับ แคปหน้าจอได้แคปเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่รับชมอยู่นะครับสำหรับล่างนะครับล่างอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับล่างคนศรีสะเกษให้มาตัวนี้เลยนะครับอ่ะนะครับ แคปทันเนาะนะครับหลายท่านก็อาจจะครับสำหรับเบอร์โทรคนศรีสะเกษยังคงให้เหมือนเดิมหรือว่าอย่างไรครับคนศรีสะเกษหรือจะให้เฉพาะเลขที่บัญชีขึ้นให้ครับหรือยังไงครับ
ครับให้เหมือนเดิมครับให้เหมือนเดิมนั่นแหละ
นะครับเบอร์โทรของคนศรีสะเกษก็ยังคงให้เหมือนเดิมเด้อบางทีอาจจะโทรติดไม่ติดนะครับท่านผู้ชมนะครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด แปด หก เจ็ด ห้า หก นะครับ
ถูกต้องครับถูกต้อง
เบอร์นี้เนาะอาจารย์
ใช่ครับถูกต้อง
สำหรับน้ำใจก็ยังคงน้ำใจบัญชีเดิมเนาะ
ครับบัญชีเดิมครับ
ครับน้ำใจนะครับ บัญชีทกสิกรไทย นะครับผมนะครับเดี๋ยวผมเขียนให้แป๊บหนึ่งเด้อท่านผู้ชม ศูนย์ สาม ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง ห้า ห้า หก คุณสมยศเนาะ
ครับกสิกรไทย
ครับคุณสมยศโคสาเนาะ ครับผมกสิกรไทยนะครับผมอ่ะนะครับท่านผู้ชมนะครับ นี่นะครับ นะครับเตรียมแคปเลยนะครับแคปในกระดาษใบนี้แหละครับท่านผู้ชมแคปกระดาษใบนี้เลยเด้อนะครับแคปได้เลยนะครับผมนะครับแคปได้เลยนะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ตามคนศรีสะเกษอยู่นะครับสำหรับท่านใดที่งบน้อยนะครับสำหรับท่านใดที่งบน้อยท่านให้มาแค่นี้จริงๆนะครับท่านให้มาแค่นี้จริงๆนะครับสำหรับท่านใดนะครับ ขอสอบถามอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ คนศรีสะเกษว่ามีคนมาท้าว่า หนึ่งแสนบาทเนี่ยเขาเป็น เอฟ ซี หรือว่าเขาเป็นนักลงทุนหรือยังไงครับ
เอฟซี ของแอดเองผมถามแล้วเขาบอกว่าเขาติดตามคนกับช้างมาจากคนเขาอยู่ที่ญี่ปุ่น
อ๋อเขาอยากให้
วันนี้เขาบอกว่าเขาดูเขาเห็นในรายการนี่แหละเขาดูในแอดกับช้างแต่ผมเคยบอกชื่อแต่เขาไม่ให้เอ่ยชื่อนาม
อ๋อ ไม่ไม่เอ่ยนาม
ที่เขามีญาติอยู่ที่เมืองไทยเหมือนกันเขาก็ติดต่อกับญาติของเมืองไทย วันนี้ผมเลยขอฝากขอบคุณมากๆเลยที่แบบว่ามีน้ำใจให้แต่ผมก็จะไม่ทำให้ผิดหวัง
ครับผม
ขอให้มีช่องเดียวแค่นั้นนะครับที่ลงคือ ของแอดคนกับช้างแค่นั้นนะครับช่องอื่นไม่ได้ลงเด้อผมไม่ลงลงแค่ช่องเดียว
นะครับผมนะครับขอบคุณคนศรีสะเกษนะครับผมนะครับ
ครับ ลงแค่ช่องเดียวครับ
ขอบคุณคุณศรีสะเกษมากๆเลยนะครับที่ได้มาแบ่งปันแนวทางให้กับทางทีมงานเราทุกท่านนะครับ
ครับ ครับ
อ่ะนะครับผมต้องขอขอบคุณศรีสะเกษอีกครั้งนะครับคุณศรีสะเกษครับผมมีอะไรจะ
ครับขอบคุณเหมือนกันครับ
ฝากถึง เอฟ ซี ไหมครับผมนะครับฝากถึง เอฟ ซี ไหมครับตอนนี้นะครับ
อยากฝาก เอฟ ซี แล้วคนที่ได้ติดตามเรียกเราน่ะสองงวดแรกไม่เข้าขอโทษแต่พอดีมีสูตรปรับปรุงใหม่แล้วก็โทรมาเอาอยู่ตลอดเวลาแหละสูตรใหม่ค่ำลงค่ำลงค่ำนี้นะครับ ลงค่ำนี้แน่นอนสูตรใหม่
สูตรใหม่
วันนี้ขอฝาก ขอฝากว่าที่มีน้ำใจโอนตังมาให้ช่วยประกอบประการขอบคุณมากๆทุกคนเด้อ
ครับผมนะครับ
ขอให้ติดต่อให้ติดตาม ช่องคนกับช้างแค่ช่องเดียวนะครับผมจะลงแค่ช่องเดียวเท่านั้นเด้อ ขอบคุณมากเด้อ เอฟ ซี ขอบคุณหลายๆครับ
ครับผมครับต้องขอขอบคุณคนศรีสะเกษด้วยนะครับที่ได้มาแบ่งปันแนวทางนะครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับ รักษาสุขภาพนะครับ
ขอบคุณมากครับน้ำก็ยังท่วมอยู่
ครับ ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ นะครับเมื่อกี้นะครับคนศรีสะเกษท่านก็ให้แนวทางมานะครับเดี๋ยวเราจะมาสรุปกันนะครับว่าแนวทางของคนศรีสะเกษท่านให้มาเป็นตัวไหนอย่างไรนะครับเนาะท่านให้เด่นมาเลยนะครับเด่นแปดบนนะครับท่านให้เด่นมาหลักสิบนะครับท่านให้หลักสิบมาเลยนะครับหลักสิบ แปดบนนะครับจับคู่ท่านให้สอง แปด หนึ่งนะครับตัวกันแปด สองตัวเด่นแปด หนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับล่างท่านให้กลับด้วยเด้อเก้า หก หก เก้านะครับล่างนะครับสำหรับ เอ ซี นะครับผมนะครับแคปอีกครั้งนะครับแคปอีกครั้งเด้อแคปอีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับพี่น้องเฮาสุภูสุท่านนะครับ ยังคงเป็นแนวทางนะครับในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผมนะครับยังคงเป็นแนวทางนะครับในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะครับอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราทุกๆครั้งที่เราลงคลิปด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับเพียงไม่ข้ามโฆษณาก็เป็นหนึ่งในกำลังใจแล้วนะครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆท่านที่เข้ามารับชมจนจบคลิปครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง